สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า อำนาจครอบจักรวาล ท่านผู้ชมครับ ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ลงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นฐานอ้างอิงนั้น นายกรัฐมนตรี มีอำนาจออกประกาศให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจหน้าที่โดยวิธีพิเศษ รวม สิบ ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง อำนาจจับกุมและควบคุมตัวบุคคลที่สงสัยว่าจะเป็นผู้ร่วมกระทำการให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเป็นผู้ใช้ผู้โฆษณาผู้สนับสนุนการกระทำเช่นว่านั้น หรือปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเป็นอำนาจจับกุมคุมขังโดยไม่ต้องตั้งข้อกล่าวหาและผ่านขั้นตอนขั้นต้น ของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา และประการที่สองเป็นอำนาจออกคำสั่งเรียกให้บุคคลมารายงานตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือมาให้ถ้อยคำ หรือส่งมอบเอกสารหรือหลักฐานใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ฉุกเฉิน อำนาจนี้ คอการเมืองเขาเรียกกันง่ายๆว่าตีเมืองขึ้น หรือล่าอาณานิคมนั่นเอง ประการที่สาม อำนาจออกคำสั่งหรืออาอายัดอาวุธ สินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์หรือวัตถุอื่นใด ในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้ หรือจะใช้สิ่งนั้นเพื่อการกระทำหรือสนับสนุนการกระทำให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน และประการที่สี่อำนาจออกคำสั่งตรวจค้นรื้อถอน หรือทำลายซึ่งอาคารสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งกีดขวางเพื่อระงับเหตุการณ์ร้ายแรงให้ยุติโดยเร็ว ประการที่ห้า อำนาจออกคำสั่งตรวจสอบจดหมายหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์โทรเลขโทรทัศน์ หรือการสื่อสารด้วยวิธีการอื่นใด ตลอดจนการสั่งระงับหรือยับยั้งการติดต่อหรือการสื่อสารใดๆเพื่อป้องกันเหตุหรือระงับเหตุร้ายแรง ประการที่ห้า ประกาศห้ามมิให้กระทำการใดๆ หรือสั่งการให้กระทำการใดๆเท่าที่จำเป็นแก่การรักษาความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยของประเทศหรือความปลอดภัยของประชาชน ประการที่เจ็ดออกคำสั่งห้ามมิให้ผู้ใดออกไปนอกราชอาณาจักร เมื่อมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการออกไปนอกราชอาณาจักรจะเป็นการกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชน ประการที่ แปด อำนาจสั่งการให้คนต่างด้าวออกไปนอกราชอาณาจักรในกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า เป็นผู้สนับสนุนการกระทำให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ประการที่ เก้า ประกาศให้การซื้อขายใช้หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งอาวุธสินค้า เครื่องเวชภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์หรือวัสดุอุปกรณ์อย่างหนึ่งอย่างใดซึ่งอาจใช้ในการก่อความไม่สงบหรือก่อการร้าย ต้องรายงานหรือได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือปฏิบัติตามเงื่อนไขที่นายกรัฐมนตรีกำหนด และในประการที่ สิบ มีอำนาจในการออกคำสั่งให้ใช้กำลังทหาร เพื่อช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ระงับเหตุการณ์หรือควบคุมสถานการณ์ให้เกิดความสงบโดยด่วน อำนาจล้นฟ้าครอบจักรวาลจริงๆไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ว่านี่คือประเทศไทย ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ ในตอนที่ชื่อว่าอำนาจครอบจักรวาลก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ